สิ่งนี้คือข้อดีฮะ ข้อดีไม่ใช่ดีธรรมดาดีมาก นะฮะ สิ่งนี้มีทางออกไหมมี ประเทศชาติจะไปต่อได้ไหมได้ เพราะประเทศประเทศชาติเดินมาเพียงระยะสั้นเท่านั้นยังมีระยะกลาง และระยะยาวจะต้องเดินต่อไปยืนยัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับผมจะนำเรื่องราวบทเรียน ของความพ่ายแพ้ นะครับและชัยชนะ ของแต่ละพรรคการเมือง นะครับทั้งฝ่ายซ้าย และฝ่ายขวามานำเสนอให้กับหุ้นส่วนทราบไปดูในเชิงปรากฏการณ์ย้อนหลังกันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เราจะให้การประกาศกฎอัยการศึกเป็นหน้าที่ของรัฐสภาค่ะ ดีไม่ดี พี่น้องคะรวมทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้มีเพื่อน ถูกอุ้มหาย ถูกฆ่าตายอุ้มหายอุ้มฆ่าลี้ภัยเป็นจำนวนมาก เราไม่ต้องการให้การใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาทำการกลั่นแกล้งรังแกทางการเมืองอีก มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมายอาญาต้องแก้ไขได้ใช่ไม่ใช่ ให้มันสอดคล้องกับหลักสากลมีโทษที่เหมาะสมใครจะไปฟ้องร้องเพื่อกลั่นแกล้งใครไม่ได้ลดโทษเหลือศูนย์ถึงหนึ่งปีเพราะในการล้อเลียนอาจจะไม่ต้องลงโทษตัดสินเลยก็ได้ให้กฎหมายนี้มีความเป็นสากลเหมือนในประเทศอื่นๆดีไม่ดี
ของเอเชีย ไม่ฟื้นฟูเศรษฐกิจในวันนั้นพรรคเพื่อไทย ตอนสมัยรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ ปรับค่าแรงฟื้นฟูเศรษฐกิจ ประเทศไทยวันนี้จะเป็นยังไงคะ ทุกครั้งที่เราเป็นรัฐบาลเราทำให้เศรษฐกิจและชีวิตของพี่น้องกลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้งทุกครั้งค่ะ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ที่เข้ามาในการเมือง ดิฉันต้องการที่จะแสวงหาโอกาสให้คนรุ่นใหม่ค่ะ ให้คนรุ่นใหม่ได้มีช่องทาง ได้มีแนวทางในการหารายได้เพิ่ม ให้กับครอบครัว ให้กับตัวเอง ให้กับชีวิตของเขาค่ะ อย่าง
ไปคล้ายคล้ายกันไหม นะนั่นคือสิ่งที่เราเทิดไว้เหนือเหนือหัวของเราทุกคน ผมจำเป็นต้องมาอยู่ที่พรรคนี้เพราะอะไร เพราะผมต้องการสร้างความสงบสุข ต้องการสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศไทย การสร้างสิ่งที่ดีๆจากที่มันดีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วประเทศไทย ขออย่างเดียวอย่าแตกแยก ต้องสามัคคีกัน ถ้าไม่ถ้าไม่สามัคคีกันมันมันไปไม่ได้ทั้งหมดนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราทุกคนด้วย ฝากบ้านเมืองไว้กับมือของเราทุกคน มือที่เรา
บนการวิเคราะห์เราคงเห็น ฝ่ายซ้ายชนะเลือกตั้งฝ่ายขวาแพ้การเลือกตั้ง ซึ่ง เป็นไปตามคาดหมายไหม ก็เป็นไปตามคาดหมาย ไม่ได้นอกเหนือความคาดหมายแต่อย่างใด นะครับเป็นไปตามการคาดหมายทุกประการ ประเด็น ที่น่าสนใจคือถ้าเป็นไปตามคาดหมายแล้วเนี่ย นะครับ เราได้บทเรียนอะไร นะครับฝ่ายซ้ายบอกว่าจะแลนสไลด์สุดท้ายแลนสไลด์ไม่ได้ นะไม่ประสบความสำเร็จ พูดก่อนแลนสไลด์แลนสไลด์ถึงเวลา คนเหนือก็เหงา พลเอกประยุทธ์ ฝ่ายขวาพลเอกประวิตร ฝ่ายขวาซึ่งผมบอกแล้ว บอกว่าเดินเกมแบบนี้ไม่ยึดหลักชาตินิยมไม่แม่นยำไม่จัดกิจกรรมเจ็ดวันเจ็ดคืน ปราศัยเจ็ดวันเจ็ดคืนเหมือนกปปสไม่ดำเนินการห้าเรื่องที่ดำเนินต้องดำเนินการ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ทำปล่อยให้เขาไปเฉยการซื้อสิทธิ์การเสียงก็ปล่อยให้เขาซื้อ นะฮะตรวจสอบเส้นทางทางการเงินกับไม่ทำ มันก็เลยมีการใช้เงินมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ปล่อยให้มีการใช้สื่ออย่างนิวมีเดีย ในการหาเสียงเลือกตั้ง แบบเปิดเผย แน่นอน นะครับรอบนี้ มันมีเขียนในรัฐธรรมนูญแล้วครับ นะฮะเรื่องการใช้สื่อเนี่ยกกต.จะต้องเป็นผู้กำหนดการใช้สื่อของผู้สมัครแต่ละพรรคการเมืองของนักการเมืองและพรรคการเมืองเท่านั้น การจะไปใช้โซเชียลมีเดียการไปใช้อย่างนี้เพื่อชนะการเลือกตั้ง เขียนไว้ไม่ใช่เฉพาะกฎหมายลูกในรัฐธรรมนูญก็ระบุไว้กระทำไม่ได้การจะไปใช้ สถาบันพระมหากษัตริย์มหาเสียงก็กระทำไม่ได้เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของมาตราหนึ่งสองซึ่งเป็น กฎหมายลูกของหมวดพระมหากษัตริย์ในมาตราหก ทำไม่ได้ ห้ามโฆษณาเกินจริง นะครับก็ทำไม่ได้ นะครับ ห้ามครอบงำพรรค ก็ทำไม่ได้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองยังมาลงหาเสียงบอกเป็นผู้แทนผู้ช่วยมันทำไม่ได้ ทำไม่ได้เลย แล้วก็เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญด้วย นะฮะ แต่บทเรียนที่ผ่านมาฝ่ายซ้ายได้อะไร เขาได้แลนสไลด์แบบงงๆใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ เด็กก็ได้รับนิวมีเดียไม่รู้หรอกนะฮะใครเป็นอะไรยังไง fever เขาบอกให้ไปโหวตอะละคนส่วนใหญ่พรรคพวกเพื่อนฝูงเขาโหวตก็ไปโหวตด้วยแต่ไม่รู้ประเทศชาติจะเกิดอะไรขึ้น บทเรียนนี้เป็นบทเรียนสำคัญเชิงปรากฏการณ์ ในเชิงงานสังเคราะห์ เราเห็นอะไรอีก เชิงงานสังเคราะห์เราเห็นนะครับ เห็นการเคลื่อนไหวของฝ่ายซ้าย ว่าใครนะ เป็นคนอยู่เบื้องหลังในการก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ใครนะ พรรคการเมืองไหนนะ ที่เป็นแกนนำอยู่เบื้องหลัง ในการจัดม็อบ กลุ่มนิสิตนักศึกษาอ้างเรื่องของศาสนามุสลิมเป็นเครื่องมือ ในการจัดชุมนุมประท้วง ยกเลิกกฎอัยการศึก จะให้ทหารถอยออกมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และจะต้องเป็นพื้นที่ของมุสลิมเท่านั้น ใครนะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง เป็นคนอยู่เบื้องหน้า ส่งเอกสารส่งหนังสือ ไปตามมัสยิดต่างๆให้ต้องเลือกพรรคนั้นเลือกพรรคนี้ ไกลนะที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นี่คือข้อดี ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เอ๊ะใครนะเกี่ยวข้องกับพรรคที่เกี่ยวข้องกับทักษิณและเกี่ยวข้องกับทักษิณ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งผมบอกตลอดว่าภาคใต้ปัญหาเรื่องของการเมืองเป็นหลัก การก่อการร้ายในภาคใต้รู้อยู่แล้วเป็นฝีมือของใครแต่ทหารไทยไม่กล้า รัฐบาลไทยไม่กล้า เพราะอะไรกลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องมาแก้ปัญหา ที่ปลายเหตุปลายเหตุปลายเหตุจากวันนั้นจนถึงวันนี้ สองสิ่งที่เราเห็น เราเห็นแล้วว่าใครเจตนาดีเจตนาร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย แรกๆก็จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์พอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่ามีความผิดตามกฎหมายก็กระโดดหนี นะจะ มาแก้ กฎหมายมาตราหนึ่งสองดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย ชนะเลือกตั้งก็ไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์ เราเห็น เจตนา เราเห็นว่าพรรคการเมืองไหนนักการเมืองคนไหน ต้องการจะ เลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านเลิกอสม เลิกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดให้เหมือนสหรัฐอเมริกา ให้ประเทศไทยแยกเป็นรัฐย่อยๆและเอามารวมกันประเทศ กลายเป็นมลรัฐ เหมือนสหรัฐอเมริกา นี่คือสิ่งที่ คนไทยได้เห็นคนไทยได้เข้าใจ และคนแก่ทั้งหลาย คงได้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่า New Media หรือสื่อใหม่ที่เข้ามามีอิทธิพล โชคดี คนที่เขียนรัฐธรรมนูญไว้ภายหลังหลังจากที่คุณมีชัยฤชุพันธ์ เขียนรัฐธรรมนูญไว้ ไม่ว่าจะ ให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งไปจนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีใหม่มิใช่เป็นการรักษาการ หมวดการเลือกตั้งก็มีการกำหนดกระบวนการวิธีการต่างๆให้อำนาจคณะกรรมการการเลือกตั้งแบบเด็ดขาดเสมือนหนึ่งเป็นศาล เต็มที่ ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญ จากเดิม ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายศาลได้ เป็นข้อห้ามและมีการเอาผิดกับบุคคลที่กระทำลักษณะดังกล่าวได้ เป็นต้นเป็นต้น นะครับ ตอนนี้บทเรียนที่เราได้คือเราเห็นกระบวนการทางความคิดของทุกฝ่าย ทุกพรรคการเมือง ทั้งเจตนาดี ทั้งเจตนาร้าย การใช้สื่อเป็นเครื่องมือ ความพ่ายแพ้หรือชัยชนะครั้งนี้ จึงเป็นบทเรียนสำคัญ ที่จะให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้า นะครับแน่นอน เรื่องนี้มันยังไม่จบ เกมนี้การเลือกตั้งของประเทศไทยมันแบ่งเป็นสามระยะ ระยะสั้นคือจัดให้มีการเลือกตั้งเลือกตั้ง ยี่สิบวินาที นะฮะ ไม่เกินยี่สิบวินาทีคือประชาชนเลือกสิ้นสุดไปละ ระยะกลาง เข้าสู่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องพิจารณาการกระทำความผิดของนักการเมืองและพรรคการเมือง นะครับโดยสร้างตัวแปรต้น โดยการการกระทำความผิดตัวแปรตามสี่ปีกกต.กินเงินเดือนมาสี่ปีเนี่ย นะฮะก็เลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และเพิ่งมาเลือกตั้งใหญ่เนี่ย จึงเป็นหน้าที่ที่กกต.ที่เสียสละเพื่อประเทศชาติเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ นะครับ ทั้งเจ็ดท่าน นะที่ต้องดำเนินการ นะครับ ก็ต้องมีการเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิดแต่คราวนี้ไม่ใช่เอาผิดแล้วก็ให้หยุดทางการเมือง มีโทษจำคุกและโทษปรับตามกฎหมายด้วย นะรอบนี้เราใช้มาสองรอบละ ไอ้กฎหมาย รัฐธรรมนูญพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยเรามาทำในปีหกสองเลือกตั้งหกสองและมีเลือกตั้งในปีหกหก นะครับทุกอย่างเขียนไม่หมดละ นะ นั่นภารกิจต่อไปก็เป็นภารกิจ ของคณะกรรมการการเลือกตั้งบทเรียนชัยชนะบทเรียนของความพ่ายแพ้ครั้งนี้ คงทำให้เห็นนะมันเป็นการบีบหัวใจและพิสูจน์คนดี การที่พ่ายแพ้ ของพลเอกประยุทธ์ของพลเอกประวิตร ก็เพราะอะไรฮะ เพราะจับหลักไม่เป็นมอง การทหารเป็นการเมืองทั้งที่การทหารกับการเมืองมันคนละเรื่องคนละบริบท คนใกล้ชิด ไม่มีนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแม้แต่คนเดียว มีแต่นักเลือกตั้ง ทำทุกอย่างตามหลักการเลือกตั้งปกติ ผลที่ออกมามันก็เลยเป็น negative sum game เริ่มต้นจากอะไร ผมเคยเรียนไว้จำได้ไหมฮะ ว่าไอ้สูตรบัตรเลือกตั้งสองใบสูตรห้าร้อยเนี่ย มันผิด เป็นไงฮะวันนี้ชัดเจนขึ้นไหม มันผิดตั้งแต่ต้นละ ไปทำตามที่เกมที่เขากำหนด ผลที่ออกมาอย่างนั้นแต่เป็นเกมที่เขากำหนดที่เขาต้องการให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เป็นดังว่าไหม แต่ผลที่ออกมามันเป็น negative sum game แต่โชคดีนะคนเขียนรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้อันหนึ่ง ไม่ให้มีการเลือกตั้งโดยตรง เหมือนการเลือกตั้งประธานาธิบดีเพราะมิฉะนั้นประเทศไทยจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในเชิงปรากฏการณ์ทันที สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น นะครับบทเรียนทั้งผู้แพ้ บทเรียนทั้งผู้ชนะ มันเป็นบทเรียนสำคัญนะ ทุกอย่างมันชัดขึ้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 น ใครมีพฤติกรรมอย่างไรจะยกเลิกกอรมน ที่ทำหน้าที่ในการต่อต้านผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะยกเลิกหมดเพราะเป็นปฏิปักษ์ของฝ่ายซ้าย เราได้เห็นหมด สิ่งนี้คือข้อดีฮะ ข้อดีไม่ใช่ดีธรรมดาดีมาก นะฮะ สิ่งนี้มีทางออกไหมมี ประเทศชาติจะไปต่อได้ไหมได้ เพราะประเทศประเทศชาติเดินมาเพียงระยะสั้นเท่านั้นยังมีระยะกลาง และระยะยาวจะต้องเดินต่อไปยืนยันฟันธงฮะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป